สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่Sri_Jittra23 LoveTarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยในคลิป Random สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ มาดูกันว่าคุณเป็นยังไง เขาเป็นยังไงคิดอะไรอยู่คุณและเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งวันนี้แม่หมอจะใช้หัวข้อว่ามีใครบางคนอยากติดต่อหาคุณนะคะ การอ่านไพ่ของเราเป็นแบบ general reading อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ ระหว่างคุณและเขาที่เรียกว่า vice versa นั่นเองนะคะสำหรับลูกดวงที่เข้ามาใหม่นะคะแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่หมอลงค่ะสำหรับลูกดวงเก่าๆที่เหนียวแน่นกันอยู่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่คอมเมนต์มาแม่หมอก็กดไลค์ทุกอันครบอ่านทุกอันด้วยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกท่านนะคะ ยังไงต้องขออภัยไปด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลย ID Line แม่หมอให้ไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยนะ เรามาเริ่มจากพลังงานธาตุและก็ราศีค่ะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ มีพลังงานของไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณหรือเขานะ มีพลังงานของ The Emperor ชาว ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ มีพลังงานของ Temperance ค่ะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีธนูลัคนาธนู แล้วก็มีความเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ คือพลังงานของชาวธาตุดิน พฤษภกันแล้วก็มังกรค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ด้วยไพ่ตัวเลขนะ ไพ่ตัวเลขที่แม่หมอเลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หมายเลข1ค่ะ หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข0หมายเลข9หมายเลข6แล้วก็หมายเลข7นะคะ นี่คือตัวเลขที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณแล้วก็เขาอาจจะเป็นวันสำคัญของคุณและเขาวันเกิดวันอะไรต่างๆ วันที่พบกันเจอกันนะคะ วันครบรอบอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็วันที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่วันศุกร์วันเสาร์วันพุธพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ปีนักษัตรที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีมะเสง ปีมะเมียนะคะ ปีวอก ปีเถาะ ปีมะโรง แล้วก็ปีชวดนะคะ ตรงกันบ้างหรือเปล่า เอาละค่ะทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาดู เริ่มจากพลังงานของคุณกันก่อนเลย คุณณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะคะ วันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่ Oracle ชุดขลังนะคะ สักครู่ค่ะไพ่ติดกันนะคะ <coughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่พลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะ Stop ใบแรก ใบที่2เป็นคำว่าสติปัญญา ใบที่3เป็นไพ่ของ กองไฟ ใบที่4แล้วก็ใบที่5พลังงานของคุณที่แม่หมอสัมผัสได้นะคะณปัจจุบันนี้มันเหมือนกับว่า คุณ ได้ตัดจบแล้วก็เลิกราจากใครสักคนมานะคะคุณยุติความสัมพันธ์เพราะว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเหนื่อย นะคะณปัจจุบันณเวลานี้คุณพยายามที่จะใช้สมองมากกว่าหัวใจ แสดงว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณใช้หัวใจมากกว่าสมองอาจจะรักใครคนหนึ่งมากๆแล้วก็ทุ่มเทนะคะแล้วก็ให้เขาหมดทุกอย่างมันเหมือนใช้หัวใจนำทางมันเลยมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ให้สิ่งที่คุณให้ ตอบกลับมานะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะต้องหยุดแล้วและณปัจจุบันนี้คุณก็พยายามใช้เหตุผลไตร่ตรองใช้สติปัญญานะคะแล้วก็เหมือนกับดึงตัวเองกลับมาอยู่จุดเดิมให้ได้นะคะบางท่านบางคนกลับมาดูแลตัวเองกลับมาเติมไฟให้กับตัวเองหลังจากที่ ทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่มัน toxic แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณหมดไฟ คุณเหนื่อย นะคุณท้อแท้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าอะไรใดๆเลยนะคะณปัจจุบันนี้คุณลุกขึ้นมานะคะสร้างพลังกายพลังใจให้กับตัวเองบางท่านบางคนหันมาออกกำลังกายนะคะบางท่านบางคนคุณอาจจะเป็นคนที่ เหมือนกับเฉยๆไม่ได้สนใจในเรื่องความสวยความงามอะไรแต่ณเวลานี้คุณหันกลับมารักตัวเองสนใจที่จะดูแลตัวเองบางท่านบางคนไปเรียนแต่งหน้าไปเข้าคอร์สนะคะแต่งหน้าทำผมใหม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้นนะคะให้ตัวเองดูสวยขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้นด้วยแต่ทุกๆพลังงานเป็นไปอย่างช้าๆอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะในช่วงนี้นี่คือพลังงานของคุณณปัจจุบันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในอดีตคุณไปเจออะไรมาบ้างนะคะ ในอดีตคุณไปเจออะไรมาบ้าง อู้ หนักเลยเหมือนกัน เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเรียงไพ่ให้คุณเห็นชัดๆ ในอดีตที่ผ่านมาถามว่าตัวคุณไปเจออะไรมานะคะ มีใครบางคนทำให้คุณเจ็บ สาหัสมาก นะคะ เหมือน มีดคมๆที่ปักลงกลางหัวใจของคุณ มันเจ็บมากๆ นึกถึงทีไร ก็เจ็บปวดทุกที เจ็บแปลบทุกทีนะคะ บางท่านบางคนณเวลานี้คุณยังไม่ได้ลืมความเจ็บปวดนั้นเสียสนิทด้วยซ้ำไปนะคะ คุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนโดนทำร้ายนะคะ เหมือนโดน อาจจะมีความไม่สนใจใยดีนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงไป เป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะเคยรักคุณ เคยสนใจคุณนะคะ เคย เช้าถึงเย็นถึง แต่ณปัจจุบันนี้หรือในสิ่งที่คุณเจอนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาละเลยไม่สนใจคุณ เขาอาจจะไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้เกิดรักซ้อนก็ได้นะคะนะ บางท่านบางคนนะคะ คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย มีแต่พลังงานความคิดที่มัน toxic มีความคิดที่มันเหมือนมันลบอะนะคะ เพราะว่าเขาทำกับคุณได้ เจ็บแล้วก็แสบซวงมากๆเลยนะคะ เขาอาจจะ หักหลังคุณทำให้คุณเสียใจ บางท่านบางคนนะคะ คุณอาจจะเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของเขา ดีกับเขาทุกๆอย่างเลยนะคะ แต่ในท้ายที่สุดเขาก็โกหกคุณ เขาก็หลอกลวงคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณพยายามทำดีกับเขาทุกอย่าง แต่สิ่งที่เขาตอบแทนกลับมาให้คุณน่ะ มันคือมีแต่ความเจ็บปวดนะคะ อย่างเดียวเลย แล้วเขาเป็นบุคคลที่คุณมีความรู้สึกว่าอันตรายมากๆ ไม่สามารถเชื่อถืออะไรได้เลยนะคะ มีความโกหก มีความหลอกลวง นะคะ จากที่เขาเคยมีเวลาให้คุณ ตอนนี้ก็คือในไม่มี นะคะ จากที่เขาเคยใส่ใจคุณก็ไม่ใส่ใจ คำมั่นสัญญาอะไรต่างๆที่เขาเคยให้ไว้กับคุณ ไม่มีอะไรเลยที่เขาทำได้ นะคะ มันมีเพียงแต่ลมปาก นะคะ ในแต่ละวันที่ดำเนินไปคุณมีแต่ความเจ็บปวด คุณมีแต่ความเสียใจ นะคะ คุณหวนนึกถึงอดีต หวนนึกถึงความรักที่เขาเคยให้คุณ แล้วคุณก็ยึดติด แต่ณปัจจุบันหรือในสถานการณ์ที่คุณเจอเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แรกวันที่เขารู้จักกับคุณ แรกที่เขาอยากจะได้หัวใจคุณ มันเหมือนกับเขาพยายามลงทุน พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณรัก แล้วก็ให้คุณเหมือนกับมอบใจให้เขานะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้ว เขากลับไม่สนใจใยดีคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนกับว่าตัวคุณเหมือนไปหว่านข้าวผิดนา มันเหมือนกับว่าคุณไปให้ความรักกับคนที่เขาไม่ได้รักคุณนะคะ หว่านข้าวผิดนา หว่านเม็ดข้าวลงไปบนพื้นคอนกรีต ยังไงมันก็ไม่มีวันงอกเงย ไม่มีวันเบ่งบานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจึงมีความรู้สึกว่าคุณควรจะพอสักทีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเข้าไปตกอยู่ในรักสามเศร้าเราสามคนก็ได้นะ บางสถานการณ์นะคะนะ มันเหมือนกับ คุณไม่สามารถออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้เหมือนกับเขาดึงคุณไว้นะคะ มันเหมือนกับว่าเขาไม่สนใจคุณแต่พอคุณจะไปจากเขา เขาก็ดึงคุณไว้ เขาก็ฉุดรั้งคุณไว้ คุณไม่เข้าใจว่าการที่เขาฉุดรั้งคุณไว้หรือดึงคุณไว้ มันเป็นเพราะว่าความรัก หรือว่ามันเป็นเพราะว่าอะไร ทำไมเขาถึงไม่ปล่อยคุณ ทั้งๆที่เขาก็มีคนอื่นอยู่แล้ว นะคะ งานนี้คุณเสียทั้งตัว เสียทั้งใจ เสียทั้งเงินนะคะ บางท่านบางคนเนาะนะคะ แล้วก็ยังได้รับความที่เฉยเมย เฉยชา ความไม่ใส่ใจจากเขานะคะ เขาทำกับคุณเหมือนคุณไม่มีหัวใจ แล้วเขาก็เหมือนคนที่ไม่มีหัวใจให้คุณเหมือนกันนะคะ คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับบางท่านบางคนเป็นถึงกับเป็นภาวะเครียดนะคะ ถึงกับเป็นภาวะซึมเศร้า นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าในแต่ละคืนที่คุณจะหลับเนี่ย มันมีแต่ภาพของความเจ็บปวดที่เขาได้มอบให้กับคุณนะคะนะ นี่คือสิ่งที่คุณไปเจอมานั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู <coughs> พลังงานของเขาคนนั้นกันนะคะ พลังงานของเขาคนนั้นว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ณ ปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่รักอิสระ นะคะ มากๆเลย เขาไม่ชอบการผูกมัด อาจจะเป็นคนไม่อยู่กับที่ชอบเดินทางชอบไปเที่ยว นะคะ เป็นคนที่มีความโลเล หรือณเวลานี้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะคะ เป็นคนที่มีความดื้อรั้น มันเหมือนกับว่าเวลาที่เขารักคุณน่ะ บางท่านบางคนเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ อันนี้พลังงานของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป เพราะว่ามันเป็นการดูแบบ general reading อะนะคะ เป็นพลังงานทั่วไปเนาะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่รักอิสรภาพมากๆ เขาไม่ชอบการผูกมัด ต่อให้เขามีครอบครัว ต่อให้เขามีแฟนก็ตาม นะคะ อย่าไปจำขีดจำกัดอะไรเขาเลย เพราะว่า มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณถามคำนึงว่าเขาอยู่ไหน ทำอะไร กับใครเนี่ย รับรองเลยค่ะว่าเขาโกรธคุณมากแน่นอน เพราะว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาซักมาถาม แม่หมอมองว่าในความสัมพันธ์สำหรับใครที่เป็นแบบนี้ แม่หมอมองว่ามันเป็นความเห็นแก่ตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะคุณต้องรู้ว่าในความสัมพันธ์เนี่ย คนเราต้องให้เกียรติกันไปไหนต้องบอกนะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องรายงานเหมือนแม่ลูกรายงานแม่นะคะ แต่หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์กับใครสักคนเนี่ย เราจะต้องมีการบอกกล่าวว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ความสบายใจ เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เขาเรียกว่าเหมือนมีความ trust มีความเชื่อใจนะคะ แต่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้มีพลังงานเหล่านี้ให้กับคุณเลย มันเหมือนกับว่าเขารักอิสระ เขาจะไปไหนทำอะไรคุณอย่าไปถามเขานะคะ คนคนนี้ แล้วเขาก็เป็นคนที่นะเหมือนคนที่เหยียบเรือสองแคม เป็นคนที่มีความรักหนึ่งอยู่แล้วก็ไปเอาความรักที่สองเข้ามา นะเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกมากมาย แล้วก็เป็นคนที่โลเลค่อนข้างที่จะโลเลเอาแต่ใจตัวเองนะคะเหมือนคนหนักแน่นเลยเอาความคิดของฉันเป็นใหญ่แต่ที่จริงแล้วเป็นคนโลเลคนหนึ่งแล้วก็เหมือนมีความเป็นเด็กด้วยไม่ได้โตเลยนะคะไม่ได้เป็นผู้ใหญ่อะไรเลยนะคะแต่ทำเสมือนว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ตัวเองมีความหนักแน่นแต่จริงๆแล้วเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ดื้อรั้นใครบอกอะไรก็ไม่ฟัง นะคะนะ อย่างที่แม่หมอบอกว่าคนคนนี้บางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่บางพลังงานเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเขา เป็นมือที่3ของเขาก็ได้นะคะบางพลังงานเนาะนี่คือ พลังงานของเขาคนนั้นทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วเขาคิดยังไงกับคุณบ้างในเวลานี้นะคะเขาคิดยังไงกับคุณบ้างในเวลานี้ณเวลานี้นะ <coughs> เดี๋ยวแม่หมอขอเก็บไพ่อันนี้ก่อนนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างในเวลานี้ พลังงานหน้าไพ่ที่แม่หมอจับได้ทุกๆครั้งเลยมันจะเป็นพลังงานที่คล้ายๆเดิม แสดงว่าโดยรวมแล้วลูกดวงที่เข้ามาดูแม่หมอจะได้เจอความรักประมาณนี้ นะคะความรักที่ประมาณว่า พอเสียคุณไปเขาถึงจะรู้สึกถึงความเจ็บปวด คนคนนี้ก็เหมือนกัน นะคะคนคนนี้ก็เหมือนกันถ้าถามว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ แม่หมออยากจะบอกว่าตอนนี้เขาเศร้าเขาเสียใจ เขามีความทุกข์มากๆเลย นะคะเขาต้องไปเจออะไรบางอย่างมาแน่นอนคนคนนี้อาจจะไปเจอความรักที่ไม่จริงใจอาจจะไปเจอคนที่โลเลเหมือนกับเขานะคะมันเรียกว่ากรรมได้สนองกรรมแล้วในเวลานี้ แล้วก็ถ้าจะถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณในเวลานี้แม่หมอบอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณ นะคะมันเหมือนกับว่าเขาเคยมีคุณน่ะในเวลาที่เขามีปัญหาหรือว่าในเวลาที่เขาหาทางออกอะไรไม่ได้เขาเคยมีคุณเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาเป็น safe zone ของเขาแต่ณเวลานี้มันเหมือนกับว่าสถานการณ์นี้เหมือนกับเขาเจอปัญหาอะไรบางอย่างแล้วเขาไม่มีคุณอยู่เคียงข้างวันนี้มันทำให้เขาคิดถึงคุณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะคนคนนี้กำลังพยายามที่จะนะคะกลับเข้ามาหาคุณหรือพยายามทำวิธีใดก็ได้นะคะที่จะติดต่อหาคุณนะเป็นไปได้ไหมว่าคุณบล็อกเขาคุณและเขาบล็อกกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางใจหรือในเรื่องของโซเชียลนะคะก็เป็นไปได้ คนคนนี้นะคะเดี๋ยวเขาจะเข้ามานะคะถ้าเกิดว่าคุณบล็อกเขาเขาก็จะทำอวตาร มาเพื่อที่จะติดต่อหาคุณถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้บล็อกเขาคนคนนี้เขาจะส่งข้อความกลับมาหาคุณเขาอยากจะมีคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะขอคืนดีคุณตอนนี้ณเวลานี้นะคะเขายอมคุณหมดแล้วทุกอย่างเขาซีโรราบให้กับคุณ นะคะเขาต้องการที่จะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณจิตใจของคุณเป็นยังไงณเวลานี้รู้ค่ะ เขามีความรู้สึกว่าหัวใจของคุณอาจจะ เย็นชาสำหรับเขาไม่ต้องการเขาอีกต่อไปแล้วหรือเปล่านะคะในใจบางครั้งเขาคิดแบบนั้นแต่อีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าคุณยังมีความรักให้เขาอยู่ เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะเหมือนเขาค่อนข้างจะลังเลแล้วก็สับสนใจหนึ่งก็คิดเข้าข้างตัวเองอีกใจหนึ่งก็เผื่อไว้เผื่อว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขาแล้วอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เขาอาจจะเคยโกหกคุณตอนนี้เขาก็รู้ว่าคุณไม่เชื่อใจเขาแล้ว นะคะมันมีพลังงานอยู่หลายอย่างมากในตัวเขาเขาค่อนข้างจะสับสนว่า คุณเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเครียดด้วยเพราะว่าเขาเคยทำกับคุณเคยให้ความเจ็บปวดกับคุณเขาก็เลยไม่มั่นใจว่าณตอนนี้คุณจะรู้สึกยังไง นะคะ เขาค่อนข้างเครียดนะค่อนข้างเครียดนะคะแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะหันหลังให้เขาไปแล้วก็ได้นะคะนั่นคือพลังงานความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีกับคุณในเวลานี้แต่ถ้าถามว่าเขาเสียใจไหมเสียใจอย่างแน่นอนเขารู้สึกผิดไหมที่เขาเคยทำกับคุณรู้สึกค่ะแล้วณเวลานี้วันนี้เขาอยากจะกลับมาศิโรราบให้กับคุณ อยากมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณอยากจะขอโทษนะคะอยากจะแก้ตัวแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณไว้นะคะนะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า แล้วคุณล่ะ เขาคิดยังไงกับคุณเราดูไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วคุณล่ะคิดยังไงกับเขานะคะ แล้วคุณคิดยังไงกับเขา <coughs> หักหลัง ไสยศาสตร์เจ็บปวดนะ ถามว่าคุณคิดยังไงกับเขา มันเหมือนกับว่าคุณมีทั้งความรัก บางท่านบางคนบางพลังงานนะคะพลังงานอาจจะแตกต่างกันออกไปเนาะแต่จากหน้าไพ่ของแม่หมอแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณยังคงมีความรักแล้วก็มี passion แล้วก็มีความหวังในตัวคนคนนี้อยู่ลึกๆนะคะต้องใช้คำว่าลึกๆเนาะ แต่ว่านะคะคุณก็เคยได้รับประสบการณ์ที่มันแย่ๆจากเขาคุณเคยโดนเขาหักหลังตอนนี้คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณไม่เชื่อใจเขาเลย ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ย้อนกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเขาก็คงกลับมาทำให้คุณเจ็บอีกคงกลับมาหักหลังคุณอีก ตัวคุณเองก็ไม่ได้โกรธเขาเลยนะคะในเวลานี้เหมือนกับว่าคุณอโหสิกรรมแล้วก็ให้อภัยเขาแต่ถ้าจะถามว่า นะคะเชื่อใจเขา 100% ไหมไม่ นะคะไม่ได้เชื่อใจ 100% แต่ถ้าถามว่ามีความรักให้ไหมก็ยังมีอยู่ความรักมันก็ยังอยู่ในจิตใจ นะคะถามว่า เพราะอะไรคุณถึงยังมีความรักให้เขาแล้วยังอโหสิกรรมให้เขาด้วยหรือไม่ถือโทษโกรธเขามันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆเลยก็ได้นะคะนะมันเป็นอย่างนั้นนี่คือความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า แล้วเขาจะ take action อย่างไรกับคุณนะคะ เขาจะ take action อย่างไรกับคุณ <coughs> คนคนนี้จะ take action อย่างไรกับคุณ ตาสว่าง มันเหมือนกับเขาได้เห็นความจริงอะไรบางอย่างนะคะ หลังจากที่เขาใช้ชีวิตแบบไม่มีคุณ นะคะ เขาได้เห็นอะไรบางอย่าง คนคนนี้เขาจะพยายามกลับเข้ามาหาคุณ แบบปุบปับฉับพลันเลยนะคะ คุณไม่มีโอกาสได้ตั้งตัวเลย เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะดึงอยากจะ เขาเรียกว่าเนี่ยไพ่ของการกำเนิด อยาก จะมาทำให้ความรักของเรามันได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาจะเข้ามาปลดล็อกแล้วก็เข้ามาแก้ไขเรื่องต่างๆที่มันเคยผิดพลาด เขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ คนคนนี้นะคะ บางท่านบางคนบางพลังงานนะ เขาไปขออธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาไปอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบนบานศาลกล่าว ให้คุณและเขาได้กลับมามีโอกาสคบกันรักกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณและเขา ถ้าเกิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเขาหรือว่าให้โอกาสในการที่จะกลับมาคบกันครั้งนี้ มีความรู้สึกว่าเขาจะแก้ตัว เขาจะกลับมาเป็นคนดี แล้วก็กลับมาชัดเจนกับคุณ นั่นคือพลังงานความคิดของเขานะคะ สิ่งที่เขาจะ take action กับคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูบทสรุปนะคะ ในความสัมพันธ์หรือแนวโน้มแล้วก็บทสรุปละกันระหว่างคุณและเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้ถึงกับต้องไปบนบานศาลกล่าว ถึงกับต้องไป นะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเลยเหรอนะคะ <laughs> จะสงสารดีไหมคนคนนี้นะคะนะ สงสารดีไหมเอ่ย ลูกดวงแม่หมอว่ายังไงคะนะ นี่นะคะ มีไพ่ของการรื้อฟื้น มีไพ่ของการฟื้นฟูนะคะ อีกครั้งหนึ่งมันเหมือนกับความรักที่มันได้ ความรักที่มันมาลายหายไปแล้ว ความรักที่มันได้ตายไปแล้วนะคะ เหมือนต้นไม้ต้นนี้ที่กำลังจะตาย แต่ก็มีคนเอาน้ำเอาบัวมารดน้ำทำให้ต้นไม้ต้นนี้งอกเงยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเป็นไปได้อย่างมากเลยว่าคุณและเขา คุณอาจจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางท่านบางคนคุณเป็นแม่ของลูกเขา บางท่านบางคนนะคะ เป็นครอบเป็นครัวกันแล้วนะคะนะ มันเหมือนกับตอนนี้เขารอเวลาที่จะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ รอเวลาที่จะติดต่อหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกไม่นานนี่แหละ แม่หมอว่าไม่เกิน 6 เดือน 9 เดือนต่อจากนี้นะ คนคนนี้เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ คนคนนี้เขาไม่พร้อมที่จะเสียคุณไป เขามีความอาลัยอาวรณ์อย่างมากในตัวของคุณ นะคะ เขาอยากจะกลับมาทำความรักในครั้งนี้ให้มันสมบูรณ์แบบอีกครั้ง เพราะเขาเชื่อว่าคุณและเขาเป็นเนื้อคู่กัน ยิ่งเขาได้ไปคบกับคนอื่น ยิ่งเขาได้ไปอยู่กับคนอื่น ยิ่งเขาได้เปรียบเทียบว่าไม่มีใครเหมือนคุณได้ ไม่มีใครรักเขาเหมือนอย่างที่คุณรัก แล้วไม่มีใครดีกับเขาอย่างที่คุณดี เพราะฉะนั้นเขาเลยมีความรู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยเหมือนคู่พรหมลิขิตกันนะคะนะ คนคนนี้เขาจะพยายามเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ เหมือนว่าเป้าหมายของเขานั่นคือหัวใจของคุณนั่นเอง เขาจะกลับมานะคะในความสัมพันธ์แล้วก็นะคะผูกมัดกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่กันแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันมีพลังงานของเนื้อคู่กลับมา แล้วคนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าบางท่านบางคนนะ เขาเอาเปรียบคุณในเรื่องของการเงินนะคะ เคยเอาเปรียบคุณ ตอนนี้เขาจะหันกลับมาดูแลคุณนะ บางท่านบางคนถ้าเกิดว่าเขาเคยเป็นหนี้คุณ เขาก็จะมาชดใช้คุณนะคะนะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาจะทดแทนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจนะคะ มันก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะให้โอกาสไหม บางพลังงานนะคะ อาจจะไม่ให้โอกาส แต่ตามหน้าไพ่ของแม่หมอเนี่ย ถือว่าคุณยังให้โอกาสเขา เพราะว่าไพ่ของพรหมลิขิต ไพ่ของความสมบูรณ์ยังกลับมา ไพ่ของความเป็นแม่ของลูกหรือเป็นครอบเป็นครัวยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานหน้าไพ่จากไพ่ขลัง Oracle นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของไพ่ Romance Angel นะคะว่าไพ่จะบอกว่าอะไรบ้าง This could be the one Chemistry Soulmate นะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณก็ลองถามใจตัวเองดูนะคะ แล้วก็ลองพิจารณาดูว่านะคะเขานะคะดีพอคู่ควรสำหรับคุณหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีไพ่ของคำว่า chemistry คุณและเขามีแรงดึงดูดต่อกันอย่างมหาศาล เหมือนกับว่าคุณไปเจอใครก็ไม่เหมือนเขา เขาไปเจอใครก็ไม่เหมือนคุณนะคะ แล้วก็มีพลังงานของคำว่า soulmate คุณและเขาคือเนื้อคู่กันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความนะคะ ไพ่ข้อความที่เขาอยากจะส่งหาคุณนะคะ มีอะไรบ้าง ฉันยังฟังเพลงของเราทุกวัน ฉันมีสิทธิ์แค่รักแต่ไม่มีสิทธิ์ครอบครอง ก็ตัวเองทำตัวเองอะนะคะ แล้วจะมาแบบว่าเขาเรียกว่าน้อยอกน้อยใจเพื่ออะไรเนาะ <laughs> ฉันกำลังได้รับกรรมในสิ่งที่ได้เคยทำไว้กับเธอนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับมาได้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอไป สายเกินไปหรือเปล่าที่เราจะกลับมารักกัน เหงาเมื่อไม่มีเธอ ฉันรู้แล้วว่าที่ผ่านมาเธอต้องเสียใจแค่ไหนนะคะ เหมือนเขาได้รู้ละ เขาได้รับรสชาตินั้นแล้วนะคะ ฉันคงไม่ดีพอสำหรับเธอ รักด้วยหัวใจแต่จำจากไปเพราะเหตุผลนะคะ ฉันยอมแลกทุกอย่างเพื่อการได้มีเธอ และใบสุดท้ายนะคะ ฉันแปลกใจที่ยังฝันถึงคุณบ่อยๆ หรือว่ามันคือสายสัมพันธ์ แปลว่าคุณและเขาหรือว่าเขานะคะอาจจะฝันถึงคุณ อาจจะคิดถึงคุณ มีคุณอยู่ในภายในจิตใต้สำนึกของเขาก็เป็นได้นะคะ นี่คือพลังงานทั้งหมดของคุณที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอก็ขออวยพรให้คุณนะคะ เช่นเดิมเนาะได้พบความรักดีๆ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใดนะคะ หากวันนี้คุณรู้สึกท้อแท้ หรือรู้สึกว่าหมดกำลังใจ ขอให้คุณจำไว้ว่าไม่มีอะไรนะคะที่จะอยู่กับเราตลอดไป ฝนที่ตกยาวนานที่สุด สุดท้ายมันก็ต้องหยุดนะคะ ค่ำคืนจะเหน็บหนาวและยาวนานขนาดไหนมืดมนอย่างไร เดี๋ยวแสงสว่างของพรุ่งนี้ก็จะมาเยือน ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไปนะคะ แล้วมันจะผ่านไปค่ะ แม่หมอขอส่งกำลังใจนี้ไปยังลูกดวงทุกๆท่าน วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ